อะไรครับเนี่ย
โอ้ยโอ้ยรถบินโอ้ย
อะไรครับเนี่ย
โอ้ยทำไมรถมันบินเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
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 เราคือพระเจ้าไง นายไม่ใช่นายคือพระเจ้าพี่ซูนายคือ
เจ้าของจริงพระเจ้าของจริง
ส่งให้ผู้ดูแลดูด้วย
นายตายเหรอ
ว้าว ว้าว
นายตายเหรอเฮ้ยชิบหาย
อะไรครับเนี่ย ผมตาย
ชิบหาย
อ้าวมันค้าง หายโทรให้หมอมารับดีกว่า กด E กด E ใช่ไหม
ชิบหาย
ดวงดี
อะไรครับเนี่ย
<laughs> อะไรครับเนี่ย นี่คือพระเจ้าตัวจริง เดินบนอากาศได้ อ้าวลงแล้วลงแล้ว ว้าว หมอเมื่อขี่เครื่องบินมาเลย หมอเมื่อขี่รถเมื่อขี่เครื่องบินแล้วเหรอ หมอมันต้องขี่เครื่องบินมา งั้นเราคงไม่ได้ลงไปหรอก อ้าว เวลาออนไลน์30 นาที
อะไรครับเนี่ย
หมอ
อะไรครับเนี่ยนาย
อัดคลิป อัดเลยเลย ทำไมเสียงมันดีเลยวะ OC อัดคลิปไว้ด้วย ถ้าทะลุลงไปในนี้คือไอ้ย่าเลยนะ
ให้เราปล่อยนายเลยปะ
มันไอ้ย่าเลยนะ ลองกด X ดู
แล้วนายจะมาไงอ่ะ เฮ้ยเราลอยได้ไอ้ดูดิเราลอยได้
อะไรนะ
ไอ้ดูดิเราลอยได้
ตามไหม
เฮ้ยนายเราลอยได้
ตามผู้ดูแลมา
นายเราลอยได้เฮ้ยชิบหาย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ้าว
หาย
อ้าวอ้าว
สวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับวัยรุ่น
อ้าวเอา บินสูงกว่าเดิมนี่หว่า
เฮ้ยนายเราลอยได้ นายเราลอยได้เราลอยได้
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
ต้องไปฝั่งโน้นเฮ้ยชิบหายละ
อ้าวหายซะเมื่อไหร่ล่ะ
นายกดเอ็กได้ปะ
ไม่ได้
ชิบหายแล้ว
กดปุ่มอะไรไม่ได้เลย ขนาดไมค์ยังบั๊กเลยเนี่ย มันค้างเนี่ย กดกระโดดดูดิ ลองกระโดดดูเผื่อหาย
ผมเมื่อกี้ลอยอย่างเท่เลยนะนายนะ
ลองกดกระโดดเลย
เมื่อกี้ลอยอย่างเท่เลยอะ
ใช่
เราลองปล่อยนายมันถึงจะหาย
ใช่
แต่เราอยากลอยต่ออ่ะ นายเป็นไร
กระโดดดิกระโดดลองกระโดดดู
นายเป็นไรตายอ่ะนายเป็นไรตาย
หิวไม่ได้ดูอาหาร
ต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่งไปฝั่งนู้น มันขยับเปล่าวะนะขยับใช่ป่ะ
มันวิ่งไม่ปล่อย เออขยับ
นายกด X ไหมกด
ขยับแล้วก็ถอยหลังที่เดิม
X กด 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 X ย้ำๆ
กดแล้วกดแล้ว
กดไว้เออกันมาแล้วมาแล้วขยับแล้วขยับแล้วกดกดแล้วกดกดย้ำๆนายเราจะออกไปได้แล้วนายเราจะออกไปได้แล้วเราจะส่งนายที่โรงพยาบาลให้ได้
ได้ยินไหม
นายไม่ได้ดูหลอดอาหารนะนายจะถึงแล้วนะอีกนิดเดียว นายไม่ได้ดูหลอดอาหารเหรอ
ดูแล้วตอนแรกคิดว่าจะไปเบิกรถแล้วก็เอาอาหารมาจากรถเนี่ย แต่ เห็นนายแล้วก็ลืมไปเลยว่าจะทำอะไร
นายอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ได้แล้ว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 
แล้วเราก็บินอีกรอบ
ได้แล้วได้แล้ว
อ้าว กดกดกด
ได้แล้วได้แล้ว
กด กด